ไปค่ะ วันนี้เราจะทำภารกิจ ซื้อของไปให้เพื่อนทำ โดยเราจะ challenge เพื่อนก็คือว่าเพื่อนจะไม่รู้ว่าเราจะให้ทำอะไรกิน สวรรค์ของเด็กอ้วน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Khaimookmellow นะคะ ก่อนหน้านี้ที่ไปเปิดในแมคโครเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำภารกิจนะคะ ไม่เชิงเป็นภารกิจเป็นช่วงใหม่ของช่องเราก็คือช่วงกวนเพื่อนนั่นเองนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะไปกวนเพื่อนนะคะ แต่ละคนเนี่ยคือแบบว่าชอบ spoil เรามากนะคะ เราก็จะไปกวนเขาด้วยการแบบขอให้ทำนู่นบ้างนี่บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปกวนเพื่อนคนหนึ่งคือเพื่อนคนนี้เขาชอบทำอาหารไงแล้ว เราขอให้เขาทำอะไรเขาก็จะทำให้เรากินตลอดเลย คือไม่เคยขัดใจแล้ววันนี้เราก็ได้สุ่มเลือกเมนูที่แบบเขาทำให้เรากินแล้วแบบเราชอบบ่อยๆมา ให้เขาทำนะ แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่คือว่าเราอะซื้อของให้เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนจะทำได้ไหมไปกันเลยจ้า เย้ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านเพื่อนของเราแล้วนะคะ ซึ่งเราได้เตรียมวัตถุดิบมาในถุงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์แพงกันนะคะว่าเฮ้ยยังไม่ได้บอกว่าชื่อแพง เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนกันว่าเขาจะได้ทำอะไรนะวันนี้ขอเชิญคุณแพงค่ะ วันนี้เอาวัตถุดิบมาเซอร์ไพรส์แพงต้องทำทุกอย่างในนี้ให้เขากินเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไรนะคะทุกคนหนึ่งแซลมอน
โอ้ my god
อ่า
ของถนัดค่ะ
ต่อมาอันนี้ อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย คือเดี๋ยวทอดเองได้
โอ้ยฉันเป็นแม่ค้าเก่า <laughs> ฉันเคยขายเป็นไฟ
ใช่ใช่ใช่
อายุน้อยร้อยโลเอ้ยร้อยล้านมาแล้ว
เอออ่ะ ต่อมาคอหมู อันนี้เป็นเมนูแบบว่าเด็ดของเพื่อน ไม่รู้ว่าวันนี้เพื่อนจะเปิดเผยสูตรหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆก็คือแบบว่า มันเป็นแบบ คือเหมือนแบบ
มันทำยากก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้ใครดู
ใช่มันทำยากแล้วมัน มันอร่อยมากอย่างนี้ดีกว่า ต่อมานะคะ ปีกไก่สำหรับปีกไก่
ฉันนึกว่าแบบโจทย์แกจะยากกว่านี้อะ
ผัก อันนี้อยากกิน ไปเดินแล้วก็แบบว่าอยากกินก็เลยเอามาอัน
หมดยังคะ ฉันนึกออกไม่ยาก
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้อง
เราฉันต้องทำด้วยไหมคะ
อันนี้ก็คือเทใส่ถ้วยหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนจะทำอะไรให้เรากินนะคะ
เทใส่ถ้วย
วันนี้แพงทำอะไรคะ
ก็นะคะจากวัตถุดิบแล้วอ่ะก็มีคอหมูมีไก่สองอย่างก็คือทอดน้ำปลา
อืม
เป็นเมนูเด็ดแซลมอนเราก็จะทำยำแซลมอน
โอเค
เป็นผักก็คือทอดแล้วผักก็คือกินกับของพวกนี้
เออแต่จริงๆอ่ะจะบอกว่าแพงเนี่ยคือแบบว่าไปเป็นเชฟมาต่างประเทศ เออ
โอ้ยอายเขา ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองทอดเฟรนช์ฟรายโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยสะดวกมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวนี้เขามีขายเป็นแบบถุงใหญ่แล้วก็แยกออกมาเป็นถุงเล็กๆแบบพอดีจานด้วย
ทางด้านดิฉันนะคะ ก็เตรียมเครื่องให้เพื่อนนะ ส่วนมากจะเป็นหน้าที่นี้ตลอดกับการเตรียมเครื่อง
มาแล่เนื้อหมูก่อน จะทำแบ่งเป็นเอาไปอบกับเอาไปทอด ก็เดี๋ยวเราจะขยำกับเกลือ ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวมันจะเค็ม เพราะว่าเดี๋ยวเราล้างออกอยู่ดี เรารู้สึกว่าการทำแบบคอหมูย่างหรือว่าคอหมูทอดอ่ะ มันต้องทำให้หมูแห้ง แห้งแบบน้ำอะจากน้ำอะมันถึงจะกรอบแล้วก็แบบหมักอะไรเงี้ย มันถึงจะเข้าเนื้อไว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพักไว้ในเนี้ยให้น้ำมันไหลออกให้หมดก่อน คอหมูย่างมันก็ต้องหวานๆนิดนึงถูกไหม
มีผงชูรสหรือเปล่าในสูตรนี้
ไม่มีอะค่ะ มีแต่รสดี ใส่ไปเลยสองช้อน อันนี้สักสองช้อน โอ้โห เค็มแน่ นี่ก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีไปนิดนึง นี่นะคะได้อยู่ แล้วก็คนคนคน
อุ้ยหอม หอมมาก ยืนอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นอ่ะ
เออจริง ถ้าอยากให้หมูมันนุ่มอ่ะ แล้วก็อร่อยเร็วๆอ่ะ ก็ต้องนวด นวดจนกว่ามันจะเข้าไป แต่ว่าเราใช้น้ำตาลนะนะ มันก็จะนิ่มเร็วอยู่หรอก แต่อันเนี้ยเราจะไม่นวด เราจะทิ้งไว้ เพราะว่ายังไงเราก็ยังไม่ได้อบอยู่ดี นี่นะคะ ใส่ไป แล้วก็น้ำปลาก็คือ มุกเอาช้อนมาสิ ช้อนไม่ไหว
ลูกมือที่เป็นลูกมือจริงๆอ่ะ
น้ำปลานะคะ อย่างเดียวคือจบ
มันเป็นน้ำปลาที่หอมมากอันเนี้ย
ใช่ ก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวเค็มเพราะว่าเดี๋ยวเราทอดเลย แต่ถ้าสมมติว่าหมักข้ามคืนอ่ะ ใส่น้อยๆ
เหมือนกินกันยี่สิบคน
อืม เคล็ดลับนะคะ
ทำไมเราต้องใส่อันนี้นะแป้งข้าวโพด
ใช่ มันคือแป้งข้าวโพด เรารู้สึกว่าใส่แป้งข้าวโพดออกมาทำให้หมูกรอบกว่าแป้งทอดกรอบธรรมดา แล้วนี้ก็ใส่แป้งทอดกรอบ ไม่ต้องใส่เยอะนะ แบบกะๆ
ทุกอย่างในวันนี้มันไม่มีอัตราส่วน เพราะมันคือการกะ
นี่แล้วก็คลุกแค่แบบว่าให้มันเคลือบแค่นั้นแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเปียกมาก ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ ไม่สะใจ
คืออยากให้ได้ยินเสียงซู่ซ่ามากเลย นี่ว้าวสุดปัง
ค่ะแล้วก็จะเอาหมูนะคะมาเข้าหม้อทอดนะคะแต่ว่ามันจะออกมาคล้ายๆคอหมูย่างเลย เพราะว่าเราไม่ได้คลุกแป้งไม่ได้ ใส่แป้งอะไรไปในหมูเลยผลลัพธ์มันก็จะ เหมือนย่างเร็วค่ะคุณมีเวลาอีกประมาณ ห้านาที
ค่ะเชฟ
แล้ว แล้วมันจะกรอบให้คุณไหมคะอีกห้านาทีคุณคิดว่าคุณพักหมูทันไหมคะ
เอ่อ ทันค่ะ
ค่ะถ้าทันก็เร่งมือค่ะเตือนแล้วนะคะ
ค่ะเชฟ
เราจะมาแล่ปลาอย่างแรกก็จับล้างเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเอาก้างมันออกก่อนวิธีดูนะคะก็เอามือลูบไป รู้สึกว่ามีก้างก็คือตรงนั้นก็เป็นก้างแล้วก็เราก็จะใช้แหนบนะคะซื้อไว้สักอัน เป็นอันที่ทำกับข้าว ก็ดึงแรงมากอันนี้ เนี่ยค่ะส่วนมากแบบปลาชิ้นแบบเนี้ยมันจะมีก้างอยู่แถวเดียวอยู่แล้วอะเราก็ไล่มาเลย อ่ะเนี่ยลองรูปดูนี่ยังเหลือตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นหนึ่งอัน เราก็แล่ตามความรู้สึกไม่มีหลักการอะไรมาก เรียบร้อย แล้วก็
ไฟแรงไหมป่ะ ไฟแรงไหมไหม
จับได้ยังไง
ทำได้แล้ว
เออโชคดีไว้ย
เออเจอกันโชคดี
ไม่ใช่
อาจจะไม่ค่อยสวยมากเพราะว่าเราแบบไม่ได้เปิดขนาดนั้นแต่ก็ค่อยๆเล็มเอาก็ได้ เตรียมทำน้ำยำค่ะ แต่ตำมันน่าจะหอมกว่า
ว้าย
เอาละค่ะมีเสียงโป้งเป้งโป้งเป้ง
น้ำมันกระเด็น
เออมันก็กระเด็นจริงๆนะคะ ประสบการณ์ค่ะนี่ก็เป็นน้ำยำนะคะเราปรุงไว้เรียบร้อยนะคะเป็นยำ ที่แบบปรุงติดตู้เย็นที่บ้านไว้เลยเราใส่พริกเพิ่มเข้าไปเพราะว่า
อันอันนี้คือยำไปแล้วเหรอ
ใช่เห็นไหมคะสีก็แบบ ก็คือดูแค่จริงๆแล้วอะถ้าใครที่แบบกินแบบไม่เผ็ดมากอะใช้น้ำยำอันนี้ของเราก็คือพอดีเลยแต่ว่าอันนี้นะคะพี่มุก
อุ้ย กระเด็นกระเด็น
request มาว่าอยากได้เผ็ด เราก็เลยจะต้องเพิ่มพริกเข้าไป เออ เราก็เทไปแบบพอประมาณ แล้วก็อยากได้เปรี้ยวนะคะเราก็จะเพิ่มมะนาวเข้าไป สุดยอดไปเลย
อืม น้ำมันกระเด็นหนีก่อน
ใช่ ก็ต้องทำเป็นเหมือนไม่โดนอะไรนะถึงแม้ว่าน้ำมันจะกระเด็นเต็มหลังก็ตามชิมรสหน่อย
ว้าย
อร่อยแล้วเห็นไหม หืมเผ็ดมาก เราก็ใส่ผักอันนี้ไปเลยนะคะเป็นอย่างสุดท้าย นี่นะคะออกมาจากหม้อทอดแล้วถ้าใครอยากได้สีเข้มๆก็อบต่ออีกนิดนึง
เสร็จแล้วทุกคนนี่เป็นอาหารฝีมือคุณแพงเองนะคะ
ใช่แล้วก็ลูกมือ
เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง อ่าภูมิใจนำเสนออันไหนก่อน
ใช่ ต้องกินยำก่อนไหมเพราะว่าเด็ดสุด
อ่ะยำ คือแบบว่าเป็น
อันอื่นมัน
น้ำยำสูตรพิเศษว่างั้นอืม
ใช่ ใช่เป็นสูตรประจำตระกูล
อ่ะอ่ะหอมแดงไปหนึ่งผักอีกหนึ่ง
กินยำได้แบบครบเครื่องมากเลย
รสชาติยังอันนี้คือกินได้เลยนะ
กินได้เลยสิครับ <laughs> เออพี่คะเอาเรือไปก่อนได้ไหมคะเรือไปแล้วจ้า
เรือหรือรถ
เรือ
จริงเหรอ
แถวนี้ไม่มีรถรถเข้าไม่ถึง
ชิมแล้วอ๋อยัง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 
เฮ้ยขับไปไหนวะเนี่ย
อืม
อร่อย
รสชาติแบบเข้มข้นกลมกล่อมหอมหวาน
อืม
แซลมอนคือดีคือ perfect มากอันนี้อันนี้ perfect มากอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
นั่นแหละ ที่ไข่หมูกินก็คือเข้าเลยเพราะว่าไม่เคยกินกะเพรา
ต่อไป
คอหมูย่างค่ะโดยหม้อทอด
คอหมูย่างอันนี้คือ ภูมิใจนำเสนอ
ใช่
อ่า
สีก็จะแบบ
หอมมาก
สวยๆประมาณนี้
เออสีสวยด้วย
จิ้มแจ่วก็ภูมิใจนำเสนอ
เพราะว่าอืมมันหวาน
แมคโคร ขนาดแบบหมักแป๊บเดียวนะ
ฉ่ำกำลังดี
มันก็เข้าแล้วเพราะว่าเราเอาไปนวดนวดกับน้ำตาลปี๊บใช่ตาก็คือน้ำลาย
คือน้ำลายทำไมตากล้อง คือน้ำลายทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเหล่แรงมากเลย
อร่อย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 
ใช่
ต่อมา
อืม
เป็นคอหมูทอดบ้างอันนี้คือแอบชิมไปแล้วความฟิน
จริงมันจานเท่านี้ตอนแรกอะแต่ว่าชิมไปชิมมาเปลี่ยนเป็นจานเล็กดีกว่าเพราะว่าหมูจะหมดแล้ว
เออ ใช่ ดูความฟิน
ใช่
อือหือกัดแล้วมันก็แบบกรึบแบบฉ่ำต่อมา
อืม เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาแต่ฉัน
ขออนุญาตใช้มือได้ไหมอะ
ได้เพราะว่าฉันกิน
ล้างมือแล้วนะคะทุกคนก่อนกินเราต้องทำอะไร
อย่าลืมล้างมือ
ล้างมือนะเด็กดีคุณพี่โชเล่ไงเป็นไอดอลในการกินของเราเลยกินแล้ว
ใช่ เออเขาทำอะไรน่ากินเยอะแยะ
เออชอบดูมากเลยอะ
ชอบดูอืมอร่อยข้าวเหนียว
แต่คือกรอบกรอบมากอะไม่ซ่อนเอาไว้อันเนี้ยข้าวเหนียวกรอบมากเดี๋ยวจะไปพิสูจน์ความกรอบใกล้ๆใหม่เดี๋ยวจะ
อืม เมนูสุดท้าย
อ๋ออ๋อลืม
มันคือแซลมอนหนังที่เราแล่เสร็จแล้วอะค่ะ แล้วก็เอาไปคลุกแป้งทอดกรอบกับเกลือแล้วก็ทอดได้เลย
อืม
แห้งๆกรอบ
กรอบๆอืมใช่อร่อยอร่อยจริงๆเมนูที่มาให้ทำด้วยเนี่ยคือมีผักนะจ๊ะแต่ว่าสุดท้ายก็คือเป็นอะไร ผักแก้มแบบ
ๆเพราะว่า ไม่มีน้ำสลัด
คราวหลังต้องเตรียมกับเพื่อนนิดนึงว่าจะทำอะไรเพราะว่าเพื่อนจะได้หาวัตถุดิบถูกเนี่ย
บอกว่าจะมีถุง มีวัตถุดิบมาแต่ก็คือไม่ครบสักอย่าง ก็คือเซอร์ไพรส์กูกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวเรามาสู่ช่วงกินไปคุยไปดีกว่า
อ้อบอกว่า
เล่าก่อนว่าอ่ะแพงกับไปที่ไหนมา
ไปประเทศออสเตรเลียมาค่ะ เพราะว่า
อืม
เรียนจบแล้วก็ไปลองหาประสบการณ์
อืม
ก็เลยแบบเรียนภาษาไปลองลงคอร์สเรียนไปหกเดือน แล้วระหว่างที่เราไปอยู่อ่ะ เราก็ต้องทำงานหางานทำพาร์ทไทม์อะไรอย่างนี้
อืมอืม
ทีนี้ก็แบบมันจะเรียนถึงแค่แบบเช้าถึงประมาณบ่ายๆใช่ไหมบ่ายสองบ่ายสามพอตอนเย็นเราก็ไปทำงานพิเศษ ซึ่งนี่ก็ทำอยู่ในร้านอาหารอยู่ในครัวร้านอาหารไทย
อืม
อืมทำแกง
แต่คือว่าเขาเขามีเชฟอยู่แล้วเออ
มีเขามีสูตรทุกอย่างคือแบบ
แต่คือเราเหมือนแบบ
ใช่เราแค่แบบ <laughs> ใช่คือ
ไปทำไปช่วยเป็นลูกมือ เป็นร้านอาหารไทยในออสเตรเลีย
ใช่ใช่ อร่อยมากอยากรู้นะคะหลังไมค์มาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงสถานการณ์โควิดที่ออสบ้างดีกว่าคือว่ามันต่างจากไทยไหม
อืม
แบบคนที่เขาอยู่อะไรเงี้ยหรือแบบการจัดการหรืออะไรบลาบลา
ตอนช่วงก่อนที่มันระบาดหนักๆก็คือแบบล็อกดาวน์เมืองอะไรอย่างนี้ร้านอาหารก็มีแต่แบบสั่งกลับบ้าน
ก็คือช่วงนั้นเราก็ไม่ต้องไปทำงานเลย
ไม่ไม่ได้ทำ
แผนอื่นอ่ะก็คือไม่ได้ไปเพราะว่าเหมือนแบบ
ใช่ใช่
ท่องเที่ยวคือก็ต้องหยุดชะงักเพราะว่าโควิดนี้
ใช่ ใช่อืมก็ต้องระวังใส่แมสแบบอย่าไปสัมผัสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยข้างแบบโอเค
แล้วการใส่แมสของที่นั่น
ไม่ค่อยใส่นะแต่ว่าช่วงที่มันระบาดหนักๆอะแมสขาดตลาดนะแล้วก็แบบพอ
แต่ไปเห็นตามท้องถนนคือไม่มีคนใส่
ไม่ไม่มีคนใส่แต่ก็ขาดตลาดงงมากแล้วแบบแล้วเขาซื้อไปไหนใส่อยู่บ้านเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วแล้วมีช่วงหนึ่งคือก็ต้องการไงแล้วก็ไปซื้อก็สรุปแบบได้แมสมาแบบกล่องละสามพันบาทไทย
อืมอืม
มีห้าสิบชิ้นแต่ก็ต้องใส่ค่ะ
อืม แล้วแล้วพอตัดสินใจจะกลับบ้านต้องทำไง
ยุ่งยากเพราะว่าแบบเขาปิดน่านฟ้าไงคือที่ไทยก็ไม่ให้ใครบินเข้าของเขาก็ไม่ให้ใครบินออกบินเข้าเหมือนกัน
อืม
อืมเราก็จะต้องแบบ
ทำเรื่องแบบประสานกับสถานทูตอะไรอย่างนี้แต่ว่าสถานทูตไทยที่นู่นนะเขาก็จะช่วยเหลือเราเพราะว่ามันมีคนไทยที่แบบต้องการกลับเยอะเราก็จะได้เห็นแบบการบินในมุมมองใหม่ๆสนามบินที่แบบไม่มีคนเลยแล้วก็ทุกคนแบบตัวใครตัวมันใส่แมสเดินกันแบบตรงๆอะไรอย่างนี้ประสบการณ์มากค่ะ
ตอนที่ขึ้นเครื่องบนเครื่องบินนี่คือต่างไปจากเดิมมากไหม
ต่างนะอย่างขึ้นเครื่องใช่ไหมทุกที่นั่งอะ
อืม
ราคาเดียวกันหมดไม่มี first class ไม่มี eco ก็คือนั่งปกติเลยอะแล้วก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาก็มีการวัดไข้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงบนเครื่องอืมแล้วพอลงก็เข้าจุดคัดกรองตรวจวัดไข้อุณหภูมิต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นรถไปกักตัวตามสถานที่ที่แบบรัฐบาลเขาจัดไว้ให้อะไรอย่างงี้ก็จะมีในกรุงเทพพัทยา
อืม อืม
แต่ว่านี่ไปกักตัวพัทยาสิบสี่วัน
อ่ะเล่าถึงประสบการณ์การไปกักตัวของเรา
โห ก็ดีนะจากประสบการณ์คือดีใช่คือนอนโรงแรมที่พัทยามีสองเตียงแล้วอยู่คนเดียว
คือได้ดี อืม
วันๆก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นสิบสี่วันคือเดินไกลสุดก็คือประมาณห้าเก้าเดินไปตรวจเชื้อโควิดเขานัดไว้ที่ชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะโทรศัพท์มาตามเพราะว่าเขาก็ไม่ให้คนอื่นออกมาเหมือนกัน
อ๋อ
สมมติว่าแบบนี่อยู่ห้องที่หนึ่งห้องที่สองเนี่ยเขาจะโทรมาตามว่าคุณห้องที่หนึ่งคะตาคุณแล้วก็ถึงเราถึงจะเดินออกไป
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบ
ใช่ ไม่มีคาดคาดคิด
เออ
ใช่ก็แบบ
นึกว่าแบบไปกับเรียนธรรมดาไม่ได้อะไรมากมาย
อืม แล้วนี่คืออยู่ทุก part ไงอยู่ทุกช่วงชีวิตไงใช่ใช่
เหมือนช่วงจะกลับนี่คือจุกจิกมากเรื่องที่ต้องทำยื่นเอกสารอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ก็แบบ ไม่แล้วคือตอนกลับนี่มีเวลาเตรียมตัวสองสามวันด้วยไง
ต้องไปตรวจสุขภาพต้องไปขอใบนู่นใบนี่แบบรับรองสถานทูตต้องจ่ายตังค่าหลายอย่างอ่ะก็แบบคิดว่า
โอเคไม่ได้กลับก็ไม่ได้กลับแต่สรุปก็ได้ก็ได้มากักตัว
อืม แล้วก็ได้มาทำกับข้าวให้เพื่อนกินแล้วดีใจมาก
อืม
ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะไปกวนเพื่อนคนไหนก็ติดตามชมนะคะ
อืม ถ้ากวนฉันก็จะมีแต่ของกิน
เออใช่ จะให้เป็นหมวดของกินอะคือกวนแพง
อืม
แต่เดี๋ยวดูแล้วกันว่า คลิปหน้าจะไปกวนเพื่อนคนไหนนะคะ จะไปไหนจะไปทำอะไร
ใช่
อะไรอย่างนี้ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือตอนที่เอาหมูหมักมาแช่ในตู้เย็นน่ะ อันนี้ แอบเห็น กล่องนี้จ้า อะไรเอ่ย แล้วนี่คืออะไรเอ่ยในนี้ ใช่น้ำยำที่เราเห็นหรือเปล่า น้ำยำที่ปรุงไว้แล้ว โป๊ะหรือเปล่า